พี่ๆรู้จักปลาลุ่มผุกไหมมีผู้ใหญ่ใจดีให้มะน้องมา ขอบคุณนะครับ
รีบโทรหามะเลยว่ามะปลาลุ่มพุกได้มามะอยากกินเมนูไรคำตอบที่ได้จ้าก็คือต้มหวานจ้าจัดการใส่เครื่องตามภาพวิดีโอเมื่อกี้เลยนะคะ ก็จัดการใส่น้ำใส่ซีอิ๊วดำใส่มะขามเปียกจ้าที่สำคัญก็คือเกลือกับน้ำตาลนะคะ เคี่ยวไปไม่ต้องกวนเลยค่ะ คือตอนแรกอะตั้งบนเตาแก๊สให้มันสุกดีเลยใช่ไหมมีความรู้สึกว่าไม่เปื่อยง่ายแน่ๆก็เลยก่อไฟ ตุ๋นนึ่งไปเลย ประมาณสามชั่วโมงค่ะ กว่าจะแบบว่าให้โดกผุกดีนะ จากนั้นก็ตักใส่ถ้วยเลยจ้า จะบอกว่ามันมากๆแล้วเนื้อมีความนิ่มร้อยมากๆเลยค่ะทุกคนคะปลาลุ่มพุกค่อนข้างที่จะมีก้างเยอะ แต่ถ้าว่ามันแล้วคือว่าร่อยมากๆเลย แล้วในถ้วยอะคือมันของปลานะไม่ได้ใส่น้ำมันเลยค่ะ จัดเป็นเมนูหากินยากอีกหนึ่งเมนูนะคะ เพราะว่าปลาลุ่มพุกอะมีราคาสูง แต่ถ้าได้กินอย่าลืมเมนูนี้นะคะ